ศาลตัดสินณัฐพลแพ้คดีฟ้องหมิ่นอาจารย์ไชยันต์คำพิพากษาชี้ชัดทำเพื่อป้องสถาบันค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 5 มีนาคม 2567 นะคะทางเพจลือ History นะคะได้โพสต์ข้อความบอกว่าศาลอาญายกฟ้องคดีณัฐพลใจจริงฟ้องอาจารย์ไชยันต์ชัยพรนะคะกรณีการหมิ่นประมาทจากการตรวจสอบเนื้อหาวิชาการค่ะ ซึ่งในคำพิพากษาของศาลนะคะได้ชี้ชัดว่าการโพสต์ข้อความของจำเลยตามฟ้องนับว่าจำเลยได้กระทำหน้าที่ของบุคคลในฐานะปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตรา 50 วงเล็บ 1 ค่ะจากกรณีที่เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 นะคะณัฐพลใจจริงอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะวิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้ยื่นฟ้องนายไชยันต์ชัยพรอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฐานหมิ่นประมาทนะคะซึ่งณัฐพลใจจริงเนี่ยคือผู้เขียนวิทยานิพนธ์การเมืองสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะภายใต้ระเบียบโลกของสหรัฐอเมริกาพ.ศ. 2491 ถึง 2500 ค่ะซึ่งเป็นต้นทางจากหนังสือนะวิชาการยอดนิยมคือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อนะความเคลื่อนไหวของขบวนการปฏิปักษ์ปฏิวัติสยามพ.ศ. 2475 ถึงพ.ศ. 2500 นะคะพิมพ์เผยแพร่โดยสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันค่ะรวมทั้งหนังสือประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกหลายเล่มนะเช่นกบฏบวรเดชนะคะเบื้องแรกปฏิปักษ์ปฏิวัติสยาม 2475 และตามรอยอาทิตย์อุทัยแผนสร้างชาติไทยสมัยคณะราษฎรตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์มติชนนั่นเองนะคะซึ่งณัฐพลเนี่ยกล่าวหาว่าอาจารย์ไชยันต์นะมีพฤติกรรมใส่ร้ายต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งโดยการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของตนเองนะคะซึ่งเป็นการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จต่อบุคคลที่ 3 อันเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานั่นเองนะคะซึ่งมูลเหตุของการยื่นฟ้องนะมาจากเมื่อวันที่ 9 ค่ะพฤศจิกายน 2564 ค่ะอาจารย์ไชยันต์นะคะได้โพสต์ข้อความผ่านเพจของตนเองนะคะกล่าวว่าณัฐพลใจจริงใช้ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์เอกราชซึ่งไม่มีอยู่จริงนะคะมาอ้างอิงเป็นส่วนหนึ่งในวิทยานิพนธ์แล้วก็พยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อสร้างกระแสความรู้สึกให้ผู้อ่านเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะณัฐพลเนี่ยไม่รับข้อกล่าวหานี้เพราะข้อมูลจากหนังสือพิมพ์เอกราชเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงและสามารถเข้าถึงได้ณหอสมุดแห่งชาตินะคะดังนั้นวิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าวจึงถือว่าใช้ข้อมูลที่มีอยู่จริงสามารถตรวจสอบได้ตามหลักวิชาการนะคะซึ่งณัฐพลนะคะจึงทำหนังสือยื่นฟ้องว่าอาจารย์ไชยันต์ชัยพรเนี่ยใส่ความด้วยข้อความอันเป็นเท็จค่ะทำให้ถูกดูหมิ่นได้รับความเสียหายทั้งด้านชื่อเสียงเกียรติยศความน่าเชื่อถือทางวิชาการและฐานะทางสังคมนะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังทำให้บุคคลที่ได้เห็นหรืออ่านข้อความนั้นเนี่ยเกิดความรู้สึกเกลียดชังและทำให้เสื่อมเสียความน่าเชื่อถือเสื่อมความนิยมศรัทธาในหมู่นิสิตนักศึกษา และกลุ่มผู้อ่านที่ติดตามงานเขียนนะคะซึ่งกระทบต่ออาชีพการงานยังไม่รวมถึงการที่โจทก์เนี่ยต้องเสียเวลาอย่างมากในการติดตามการแสดงความเห็นอันเป็นเท็จของอาจารย์ไชยันต์ ไชยพรที่พาดพิงผลงานของณัฐพลมาเป็นแรมปีนะคะดังนั้นนอกจากการฟ้องคดีอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 328 แล้วเนี่ยณัฐพลใจจริงนะจึงขอใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายแพ่งจากไชยันต์ ไชยพรเป็นเงิน1 ล้านบาทในคดีนี้ด้วยนะคะล่าสุดค่ะทางเพจรือฮิสทอรี่นะคะได้โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าศาลอาญายกฟ้องคดีณัฐพลใจจริงฟ้องอาจารย์ไชยันต์ ไชยพรกรณีการหมิ่นประมาทจากการตรวจสอบเนื้อหาทางวิชาการนะคะรายละเอียดมาช่วงบ่ายนะครับขอเรียบเรียงแป๊บนะซึ่งต่อมาค่ะทางเพจก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลนะคะเป็นการสรุปคำพิพากษาค่ะระบุบอกว่าสรุปคำพิพากษาวันที่ 5 มีนาคม 2567 คดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1939/2565 ศาลอาญาความอาญาระหว่างนายณัฐพลใจจริงโจทก์นะกับนายไชยันต์ ไชยพรจำเลยเห็นว่าโจทก์จัดทำวิทยานิพนธ์และผลงานโดยใช้เสรีภาพทางวิชาการดังนั้นจำเลยในฐานะประชาชนทั่วไปย่อมมีเสรีภาพในการเห็นต่างจากเนื้อหาหรือข้อความในผลงานของโจทก์เช่นเดียวกันเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏนะคะจำเลยเป็นหัวหน้าโครงการงานวิจัยและดำเนินการวิจัยผลงานต่างๆของนักวิชาการจนตรวจสอบพบจุดบกพร่องในวิทยานิพนธ์ของโจทก์และจำเลยแจ้งไปยังบัณฑิตวิทยาลัยจนมีคำสั่งระงับเผยแพร่วิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าวแล้วตั้งแต่ปี 2562 แต่โจทก์กลับนำเนื้อหาที่มีจุดบกพร่องดังกล่าวไปพัฒนาเขียนเป็นหนังสือและก็มีการตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะจำเลยในฐานะประชาชนทั่วไปย่อมมีสิทธิ์ตรวจสอบเนื้อหาในบทความหรืองานเขียนดังกล่าวถูกต้องหรือไม่แม้ไม่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ของโจทก์หรือแม้แต่จำเลยก็ไม่ได้รับผลกระทบจากเนื้อหาในวิทยานิพนธ์หรือบทความและหนังสือของโจทก์ก็ตามนะคะยิ่งไปกว่านั้นค่ะในฐานะที่จำเลยเป็นนักวิชาการซึ่งมีประสบการณ์และความรู้ความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบวิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษาเมื่อจำเลยตรวจสอบแหล่งอ้างอิงโดยมีศาสตราจารย์ดร.สมบัติจันทรวงศ์มาเบิกความสนับสนุนถึงว่าจำเลยได้ทำการตรวจสอบตามหลักวิชาการแล้วปรากฏว่าไม่มีข้อความที่โจทก์เขียนจากแหล่งอ้างอิงอีกทั้งมีการตีความข้อความเห็นโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงอันมีลักษณะที่จำเลยเห็นว่าเป็นการบิดเบือนจำเลยย่อมมีสิทธิทางวิชาการนะคะหรือว่าโต้แย้งแล้วก็นำเสนอต่อสาธารณชนได้ไม่ว่ารูปแบบใดเช่นสื่อออนไลน์เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Facebook แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ทราบข้อความอีกด้านนะคะอีกทั้งเพื่อความเป็นธรรมต่อบุคคลที่โจทก์กล่าวถึงในผลงานโดยเฉพาะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะแล้วก็ไม่มีโอกาสโต้แย้งหรือให้ข้อเท็จจริงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อความเป็นธรรมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งโจทก์เขียนถึงโดยไม่ปรากฏแหล่งอ้างอิงการโพสต์ข้อความของจำเลยตามฟ้องนับว่าจำเลยได้กระทำหน้าที่ของบุคคลในฐานะปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ.
2560 มาตรา 50 วงเล็บ 1 รวมทั้งนับได้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรมติชมด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ปรากฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 วงเล็บ 1 วงเล็บ 3 จำเลยไม่มีความผิดหมิ่นประมาทตามฟ้องข้อเท็จจริงอื่นนอกจากนี้ไม่จำต้องวินิจฉัยพิพากษายกฟ้องค่ะซึ่งกรณีนี้ค่ะยังมีการเกี่ยวพันไปถึงการที่ศาลแพ่งและก็ศาลปกครองนะก็มีความเห็นตรงกันในคดีของ ราชสกุลรังสิตนะที่ฟ้องเรียกค่าเสียหาย 50 ล้านบาทนะจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเรื่องขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีนะอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของศาลแพ่งนะศาลนัดพิจารณาคดีอีกครั้งเนี่ยเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะซึ่งนายวินยัตชาติมนตรีนะทนายความของกุลดาเกตบุญชูมิตรนะคะอดีตอาจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเขาได้โพสต์ผ่าน Facebook อัปเดตความคืบหน้าในคดีนะคะที่หม่อมราชวงศ์ปรียนันทนารังสิตนะคะเป็นโจทก์ฟ้องณัฐพลใจจริงค่ะผู้เขียนหนังสือขุนศึกศักดินาและพญาอินทรีนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยกล่าวหาว่ามีข้อความในหนังสือดังกล่าวเนี่ยมีการบิดเบือนทำลายชื่อเสียงของต้นราชสกุลรังสิตเรียกค่าเสียหายเป็นเงินนะคะ50 ล้านบาทในฐานความผิดละเมิดไขข่าวด้วยข้อความฝ่าฝืนความจริงนะคะซึ่งทนายความก็คือคุณวิญญัตินะได้ระบุว่าที่ศาลแพ่งเนี่ยมีนัดฟังคำวินิจฉัยอำนาจนะคะพิพากษาคดีระหว่างศาลแพ่งและศาลปกครองโดยศาลแพ่งเนี่ยมีความเห็นว่าตามฟ้องที่โจทก์ที่ กุลดาเนี่ยจำเลยที่2นะไม่ทักท้วงข้อความในวิทยานิพนธ์ของณัฐพลที่เป็นจำเลยที่1เป็นการจงใจและประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะไม่ทำหน้าที่สมกับฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาในการทำวิทยานิพนธ์ไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่อ้างอิงในวิทยานิพนธ์ของณัฐพลตามวิสัยของผู้ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหลักปล่อยปละละเลยให้มีการอนุมัติวิทยานิพนธ์ซึ่งมีข้อความอันเป็นเท็จนะคะจนกระทั่งมีการนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนทั่วไปทำให้เป็นที่เสียหายต่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนะคะและก็ราชกุลรังสิตค่ะ